หนึ่งในปัญหาใหญ่ของไทยก็คือการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ แต่ถ้าไปดูงบประมาณถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ ในการใช้งบประมาณเพื่อต่อต้านคอร์รัปชัน แล้วปัญหาอยู่ที่ตรงไหน ทันโลก 101 กับคุณฉัตรคำแสง ผู้อำนวยการ 101 ผับค่ะ ปัญหาอยู่ตรงไหนคะเรื่องงบประมาณในการต้านคอร์รัปชันเนี่ย
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวงบประมาณของไทยเนี่ยเราให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มีการเพิ่มงบประมาณต่อต้านคอร์รัปชันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ10 ปีที่แล้วเราใช้งบตรงนี้เนี่ยประมาณ 1,600 กว่าล้านนะครับมาจนถึงปีปัจจุบันตอนนี้กลายเป็น 3,800 ล้านแล้วนะครับซึ่งเราเพิ่มงบกันมาตลอดต่อเนื่องมากกว่าเท่าตัวนะครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าคอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วสถานการณ์ยังไม่ไปไหนเลยนะครับอย่างเช่นตัวหนึ่งก็คือคะแนนของดัชนีการรับรู้คอร์รัปชันหรือว่า Corruption Perception Index ของประเทศไทยเนี่ยคะแนนมัน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่ทรงๆครับประมาณ 35 คะแนน 36 คะแนนนะครับในขณะที่ถ้าเราไปดูเพื่อนบ้าน สิงคโปร์ซึ่งติด top 5 นะครับประเทศที่โปร่งใสที่สุดเนี่ย83 คะแนนนะครับมาเลเซียก็ 47 คะแนน เวียดนามนะครับตอนนี้ 42 คะแนนแล้วจริงๆเวียดนามเนี่ยเขามีคะแนนน้อยกว่าประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้เขาแซงไทยไปแล้วครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะแสดงว่าการใช้เงินการทุ่มเงินของไทยเนี่ยไม่ตรงเป้าหมายเหรอคะ
ถ้าเราเข้าไปดู 3,800 ล้านที่เราใช้เนี่ย2ใน3นะเป็นเรื่องของการจ้างคนแล้วก็สร้างตึกเงินครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปใช้ในการจ้างบุคลากรนะครับซึ่งมีหน่วยงานหลัก 2 อันนะครับก็คือปปช.แล้วก็ปปท.นะครับในการต่อต้านคอร์รัปชันของไทยเนี่ยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาพนักงานเพิ่มขึ้นจาก 1,300 กว่าคนกลายเป็น 3,300 กว่าคนนะครับก็เลยทำให้มีการใช้งบประมาณตรงนี้เยอะแต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งนะครับของการจ้างคนก็แปลว่าบุคคลเหล่านี้ก็มาทำงานอยู่ในระบบแบบเดิมนะครับก็ทำให้อาจจะทำงานไปแล้วเนี่ยอาจจะได้ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้สูงมากนักนะครับ
แล้วจริงๆต้องใช้เงินไปทำอะไรถึงจะช่วยต้านคอร์รัปชันได้จริง
สำหรับประเทศไทยเนี่ยยังมีเรื่องของการต้องลงทุนในระบบแล้วก็ลงทุนในการทำข้อมูลให้ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงในการเรื่องของการแฉในการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นโครงการเนี่ยซึ่งมีศักยภาพในการทำเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ใช้เงินมาทางนี้สักเท่าไหร่เงิน 60% ของเราเนี่ยเอาไปใช้ในการสร้างจิตสำนึกนะครับทั้งจะเป็นการจัดกิจกรรมอบรมก็ดีหรือว่าในการผลิตสื่อต้านคอร์รัปชันก็ดีตัวอย่างนะครับเราเห็นสื่อต้านคอร์รัปชันในปีนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับอันหนึงก็คือการทำละครคุณธรรมนะครับอย่างเช่นรายการกลัวก่อนโกงนะครับงบประมาณประมาณ3ล้านบาทนะครับในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเรากลัวแล้วก็ไม่อยากจะทำการโกงนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือมีการเอาเงินไปให้ทางวัดต่างๆนะครับทำคัมภีร์เทศต้านทุจริตนะครับ6กันนะครับตรงนี้ก็ใช้เงินไปเกือบๆ11ล้านบาทตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นว่ามันอาจจะได้ผลกับคนบางกลุ่มนะครับที่เมื่อเกิดการอบรมเมื่อเกิดการทำแบบนี้แล้วก็เกิดการกลัวขึ้นแต่ว่า ก็มีคำถามครับสำหรับว่าถ้าเกิดมีคนที่ต้องการจะทำการทุจริตคอร์รัปชันอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเห็นรายการเหล่านี้เขาจะได้ฟังการเทศเหล่านี้หรือไม่แล้วฟังแล้วเขาจะเปลี่ยนใจไม่ทำทุจริตหรือเปล่าครับ
แสดงว่าการพยายามสร้างจิตสำนึกไม่น่าจะพอ แล้วต้องเอาเงินไปทำอะไรคะเพื่อที่จะให้ได้ผลมากกว่านี้
ครับสำหรับโครงการเนี่ยมันยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการปราบปรามแล้วก็ป้องกันนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยได้เงินเข้าไปน้อยนะครับเงินที่ใช้ในเรื่องของการปราบปรามจริงๆเนี่ยอาจจะมีประมาณ 20% นะครับในขณะที่เงินในการพัฒนากลไกป้องกันการทุจริตหรือว่าพัฒนาบุคลากรให้ทำงานได้เก่งยิ่งขึ้นจับโกงได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยตรงนี้ยังมีน้อยมากนะครับก็คืออีกประมาณ 17% เท่านั้นเองครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่จะมาแจ้งเบาะแสก็อาจจะรู้สึกกังวลหรือว่าไม่มีกลไกคุ้มครองนะคะ เป็นเรื่องใหญ่ด้วยใช่ไหมคะสำหรับการต้านคอร์รัปชันนะคะ
ครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถจับคอร์รัปชันได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเกิดคอร์รัปชันที่ตรงไหนบ้างนะครับงบประมาณของไทยเนี่ยไปไม่ค่อยจะถึงผู้แจ้งเบาะแสนะครับอย่างเช่นตัวกองทุนปปช.เองเนี่ยที่มีการใช้เงิน100กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับในการคุ้มครองแล้วก็ใช้ในการให้รางวัลกับผู้แจ้งเบาะแสเองนะครับแต่ว่าใน100ล้านเนี่ย ใช้ในการทำประชาสัมพันธ์ในการสร้างการมีส่วนร่วมไปแล้ว60กว่าล้านนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนหน่วยงานรัฐกันเองในการต้านทุจริตทำโครงการประชาสัมพันธ์ต่างๆอื่นๆอีกเนี่ยประมาณ20กว่าล้านนะครับส่วนที่จะไปให้ผู้แจ้งเบาะแสจริงๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับคือไม่ถึง6ล้านบาทดีครับแล้วก็สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ถ้าเกิดมีการแฉกันแล้วต้องไปฟ้องร้องต้องไปดำเนินคดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดเทียบในแง่ของกฎหมายของไทยกับต่างประเทศล่ะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหานี้เป็นปัญหากฎหมายสำคัญนะครับว่าเงื่อนไขของไทยเนี่ยตั้งเอาไว้ค่อนข้างแคบนะครับคือเวลาที่ประเทศไทยบอกว่าจะให้รางวัลในการแจ้งเบาะแสเนี่ยจะได้เฉพาะเบาะแสกรณีที่เจ้าพนักงานรัฐเนี่ยร่ำรวยผิดปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยในการแจ้งเบาะแสเนี่ยรับแจ้งทุกกรณีที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณของรัฐแปลว่าเราเดินไปเจอถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อคิดว่าสเปคมันไม่น่าใช่สะพานบางแห่งที่มันดูทรุดโทรมนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะแจ้งเบาะแสเข้าไปได้นะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องรู้ด้วยว่าเจ้าพนักงานคนไหนร่ำรวยผิดปกติหรือว่าเงินเนี่ยไปคอร์รัปชันไปอยู่กับใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นการผลักหน้าที่นะครับให้อยู่กับตัวผู้แจ้งเบาะแสมากเกินไปซึ่งเขาเนี่ยมีความเสี่ยงอื่นๆเยอะอยู่แล้วว่าแฉไปแล้วจะถูกเช็คบิลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องมีการปรับเงื่อนไขครับ
แล้วโดยรวมค่ะควรจะต้องปรับนโยบายอย่างไรเพื่อให้คนหันมาต่อต้านคอร์รัปชันร่วมกัน
โดยสรุปเนี่ยเราเน้นใช้เงินในการสร้างจิตสำนึกมากนะครับแต่ว่าทำเรื่องนี้อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเราต้องทำให้คนเชื่อว่า พวกเขาเนี่ยมีพลังในการแก้ปัญหานี้ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจะต้องทำอีกหลายเรื่องครับเพื่อในการสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างวัฒนธรรมโปร่งใสนะครับก็คือในเรื่องของการปราบปรามนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใหญ่กรณีเล็กรัฐจะต้องทำให้หมดอีกส่วนหนึ่งก็คือบางกรณีเนี่ยมันก็มีเราก็จะเห็นข่าวบ่อยๆนะครับว่ามีการดำเนินการล่าช้าบางเคสค้างท่อรอกันมานานเป็นหลายๆปีนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีการล้างท่อเพื่อไม่ให้คนรู้สึกว่าทำไปแล้วเรื่องมันก็หายไปนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะต้องเป็นการขยับขยายเรื่องของการรับเบาะแสทำให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยปกป้องผู้แฉให้ได้ครับ
เอาละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะคะ ซึ่งมีหลาย ๆ มาตรการที่ต้องเร่งยกระดับ ไม่ใช่เฉพาะการสร้างตึกหรือว่าการจ้างคนเท่านั้นสำหรับการต้านคอร์รัปชันค่ะ ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ
ขอบคุณครับ